ไอเป้เล่นแท้งอย่างเดียวเหรอ คือจริงๆอ่ะอยากเล่น carry แต่ว่า <laughs> เล่นแท้งได้ดีที่สุด คือทุกคนเข้าใจป่ะว่าคือเราอ่ะ เป็นแบบเลือดนักสู้ใจมันสายบวกอ่ะมันจะไปอย่างเดียว <laughs> มันจะไปจะมันแบบร่างกายมันอยากปะทะทุกคนก็เลยเป็นสาย carry ไม่ค่อยรอด เพราะมันอยากไป วิ่งไปดูนะแนวหน้านั่นนะ ก็เลยเป็น <laughs> carry ไม่เคยรอด เลยต้องเป็นแท้งให้เพื่อนค่ะใช่แต่เพื่อนก็ไม่ค่อยมีใครเล่นแท้งด้วยเพื่อนก็เล่นตัวอื่นๆกัน พี่ว่าสายแท้งมันกว่าใช่คือมันแบบมันมันได้แบบไปอย่างนี้ไงทุกคนแล้วก็แบบว่าพอตอนท้ายๆที่ที่เราแบบเราอึดมากเรามีเกราะเยอะมากใช่ไหมคะก็จะ feel แบบมามาเลย come on come on แล้วนี่เล่นแต่ carry คือจริงๆอ่ะชอบเล่น carry อยู่เหมือนกันเพราะว่ามันมันมันตีแรงดีค่ะแต่ว่าชอบวิ่งนำหน้าไงก็เลยไม่ค่อยรอดชีวิตคิดบวกใช่ค่ะเลือดนักสู้มันร้อนใช่คือเวลาเล่นก็แบบคือคือคือฝั่งฝั่งนู้นเขาก็จะชอบมาล่อเราให้เข้าไปในป้อมใช่ไหมคะแล้วก็รอได้ค่ะเดินเข้าไปเลยค่ะ <laughs> เดินเข้าไปเลยจะตีจะตีอืม หรือพี่เชอซื้อ skin ให้ปะพี่เชอซื้อตัวให้น้ำใสแต่ว่า skin เป้ซื้อเองเป้หัวร้อนบ่อยเปล่าไม่ค่ะไม่เหลือแล้วแบบคือเน็ตหอมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมทุกคนแล้วมันจะชอบแบบเน็ตมันจะชอบกากตอนที่มันกำลังแบบเขาได้เข้าเข็มมาทุกคนเหมือนแบบคือเวลาที่เรากำลังจะตายแบบกำลังจะหนีออกมาหรือเวลาที่แบบฝั่งนู้นกำลังจะตายแบบอีกนิดเดียวละอะค้างเน็ตหลุดแบบโอ้ my god อยากปาแบบทิ้งมากเลยค่ะอยากให้ stream เกมได้อะอยากดูกูบอกให้เขามาจ้างสิจ้างได้นะคะจะ stream ให้ทุกวันเลยเติมเยอะเปล่าไม่เยอะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด